นี่ครับบรรยากาศโอ๊ตเราตอนกินข้าว <laughs> อร่อยไหมยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้เข้าปากเลยครับพี่ หอมหอม
อะไรเนี่ย
ผัดไทยครับ
ผัดไทย ของพี่อะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวนะ บะหมี่เกี๊ยว
น้ำกับเส้นครับพี่
อ๋อ
<laughs> ใจเย็นพี่พูดเล่น หยอกหยอก
ขำๆน่ะ
รักรัก
อร่อยไหมอร่อยไหม
ยังเลย
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่เข้าที่เลย
เมื่อไหร่จะกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครบ น้ำตาลยังติดจานอยู่
รอนานแล้วนะเนี่ย <laughs>
ให้กินก่อนพี่
เออกินก่อนเออ เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
ยังยังยัง
เอ้า เป็นไงครับรสชาติ
ยอดครับ
อร่อยปุดๆเลย
เออครับ
โอ้ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับติดปากอยู่ครับตอนนี้
ครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวก็กินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับนะครับ
กินข้าวครับ
ครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม อร่อยมาก